โอ้ช่วยดูสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนพาพี่ไทยพาเอ่ยพี่ไทยไปโพส <laughs> พาเอ่ยพี่ไทยไปต่างแดน นะไปต่างประเทศ
พริกไทยบ่รู้ไปไส
พี่ไทยบรูเอ่ยพี่ไทยบรูว่าไปไซนะคะ เดี๋ยวหอดซะก่อนนะจะบอกว่าป้าประกันไปไซนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ วันนี้น้อยๆนอนหลับจ้า อยากใส่สูทเจ้าหญิงวันนี้เพลินนะ
อืม
มากหลายสูทเจ้าหญิง โอ้ยไม่ได้เอาอันเดี๋ยวจับกล่องมา ภูเขานะคะมีแต่ภูเขา ขึ้นภูขึ้นเขา ไปไหนนะพริกไทย ใครรู้ไหมว่าจะไปไหนกัน ใครไม่รู้นะคะพี่พริกไทยไม่รู้
ไทย partie la France.
พริกไทยจะออกนอกประเทศฝรั่งเศส หนึ่งสองสาม
Espagnol.
เฮ้ย ข้ามประเทศแล้วนะจ๊ะ <laughs> อ่าเราข้ามประเทศแล้วจ้า ประเทศใดพริกไทยเอสปานยอล
Papa. Espagnol. Spanish.
ประเทศอะไรเอสปานยอล
Ah,
ติ๊กตอกติ๊กตอก แหน่เรียนภาษาฝรั่งเศสจังใด
Espagnol.
ฮะปีหนึ่งแล้วด้วยคะมาฝรั่งเศส เอสปานยอลประเทศอะไรเอสปานยอล
Euh,
เอาป่ะ ปีหนึ่งยังไม่รู้เลย ไปฝรั่งเศสไปไทยบ่ได้เลยค่ะ เอสปานยอลประเทศอะไรคะเอสปานยอ ล
Bon, mais Espagnol, c'est les habitants. Ici, on est en Espagne.
เอสปานย
Espagne.
เอสปาน
Spain.
ก็ไหม
English, Spain. Français, Espagne.
กันตัวก็ภาษาฝรั่งเศสแต่เอสปานยอล ภาษาไทยอะไร
สเปน
ประเทศสเปนค่ะ ท่านป๊าป๊าบบอกก็บ่รู้เลยจ้า โอ้ตายแล้ว มันสิบ่ได้ซ้ำสันนั่นป บ่ได้ปหาสามปีพุ่นบ่พริกไทย เรียนภาษาฝรั่งเศสนะ ฮะ เว้าได้หรือยังภาษาฝรั่งเศส ให้รีสอนเด้อ อลีมันนอนข้ามประเทศเลยจ้ะ <laughs> นอนตั้งแต่ฝรั่งเศสจนฮอดสเปนจ้ะ นี่คือเอลิสเอ้ยตื่นแล้วเหรอ นอนข้ามประเทศเลยเหรอ เอลิสอยู่ที่ไหนนะ เอลิสอยู่ไส
Il est bolo.
โอ้ยเอลิสอยู่ไสนะ มาตั้งไกลมาเลยนะเนี่ยวะ เอ้ยเอื้อยพี่ไทยผู้ใหญ่หลายคือน้ำก็บ่ได้ เออต้องไปลดหุ่นซะแล้วนะเอื้อยพี่ไข่น่ะนะ ไม่ได้สิคืนใดมึงดูหุ่นนะ เอากดกดอุ้ยเอากดกดกด เนี่ยเอื้อยพี่ไข่มากดอันนี้ กดได้อยู่นี่เออ ขึ้นบ่ได้กดเอา รถมันโยก มาหอสเปนมาเล่นอันนี้วะ เราไปช็อปปิ้งมาแล้วนะคะ โอ้ มันดังเอฟเอฟบ่ กดกดเอลิสกด มาละกดกด กดเร็วๆมาละ เอื้อยพริกไทยสีสนะก่อนได้เอื้อยพริกไทยเจ็ดสิบห้าแล้วนั่นโอ้พริกไทยร้อยสิบแล้ว เอากดกดเร็วๆกดเร็วๆเอลิสนะกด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  นั่งดีๆนะคะนั่งดีๆ พี่ไทย โอ้ยหมดแล้วว้าวหมดเวลาแล้วค่ะลงมาค่ะ รถหมดค่ะ หมดชานชาลาแล้วค่ะ โอ้
Pita essaye une fois. Ok, Pita essaye une fois. Allez, Pita, elle va essayer une fois.
อะตองอะตอง
สีแดงเนี่ย
ไกลไปแล้วอย่าไปอีกเว้ย ไปทางคุณอีก อืม บ้าอะไรยังเลย
Allez, viens, on va faire les courses maintenant.
ไปไปนี่ ไม่ได้อะไรเลย ไปจ้ะกลับบ้านกันเด็กๆได้อะไรคะ ฮะ มาสเปนได้อะไรไปช้อปปิ้งได้อะไร
Mm.
ลิลลี่ได้อะไรพริกไทยได้อะไร ได้ขนม ได้ขนมกินพากันกินเรียบร้อยแล้ว ฮะอูยูยูคุณนะ เอเอลี่เด ลี่ได้อะไรคะ อูยูยู บายบาย Español สเปนแล้วกลับถึงคำว่าฝรั่งเศสแล้วเนี่ย <laughs> เป็นว่าป๊าป๊า
Tiens.
ข้ามเขตมาฝรั่งเศสแล้วจ้ะ เทิงเทิงตอนขามาเอาขึ้นอยู่เทิงเทิงนะจ๊ะขึ้นไฮเวย์ อันนี้เราไม่ได้เข้าไฮเวย์นะ
Et là, on arrive à l'ancienne frontière. Avant, ils checkaient les I D cards, le passeport, trucs comme ça.
อ๋อตอมอบะ
Ouais.
ตะกี้ละตอมอ
Et ils checkaient les voitures aussi.
ตะกี้เพิ่นเช็คเบิดเด้เช็ครถเช็คพาสปอร์ตเช็คอีหยัง วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
Non, parce que c'est l'Europe.
เพราะว่าเป็นยุโรปแล้วบะ
Mhm.
เชื่อมหากันแล้ว ก็ดีแท้ว่ะไทยกับลาวคือไปเห็นแบบนี้แล้วเนาะ
Et là, ça y est, on est du côté français. Et là aussi, il y a des tabacs, et cetera. Parce qu'il n'y a pas de taxe ici.
บ่ต้องเออบ่ต้องไปไกลแล้วขยายมาฮอดพีเบิดแล้ว พวกร้านของอันนี้ ร้านขายของสด
Mais ce côté-là, c'est plus pour les bijoux, les parfums.
น้ำหอม เครื่องประดับ โอ้เขาบ่ได้เอาแนวจับกล่องมา อันนี้ฝรั่งเศสแม่นบ่นี่
Oui. C'est pour ça que tout est fermé.
ฝรั่งเศส เนาะเด้เนี่ย
C'est pour ça que tout est fermé, personne ne travaille.
โอ้ย
On va, on est arrivé au français.
En France, pas au français, en France.
On est arrivé au
Oui.
ฝรั่งเศสแล้วก็ยังมาข้ามเขตมาฝรั่งเศสแล้ว
Mhm.
คือว่าไอ้แต่ตอนนั้น
Ouais, ma chérie.
On est arrivé à restaurant ou pas?
ป้าก็
Non, on est arrivé en France, ma chérie.
เอลิถามมาฮอดอันร้านอาหารหรือยังป้าป๋าเพิ่นว่า พุ่นตอนเรามาเรามาข้างบนนู้นนะคะ อืม
On va essayer, ma chérie.
เดี๋ยวเราเราสิอ้อมไปนำภูเขานำหมู่บ้าน โอ้ ร้านอาหารบ่ พาเด็กๆมาทานข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านจ้ะ ไว้พริกไทย
Papa, on fait les frites, hein?
ทานข้าวเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ สองชั่วโมงจ้ะฮอดบ้าน ขับรถสองชั่วโมง เด็กๆก็สินอนคารถนอนหลับเทิงรถเลยจ้ะ ฮะ กินแล้วก็นอนบ่ กินแล้วก็นอนเลยจ้ะ
Like an road.
อืม กินแล้วก็นอนเทิงรถเลย
Quoi?
De quoi? De la mayonnaise?
อันนี้มาม่ามีของขวัญมาให้
Tends les mains, tends les mains, tends les mains.
เอามือมา จับ <laughs> เฮ้ยมันหยาดกันแต่กับเอื้อย ลาย
Et ça, ça c'est tout partagé avec พริกไทย parce que t'en as donné beaucoup, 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 พริกไทย.
อืม อืม นี่ มันหยาดกันดีลายป๊าป๊าอยากซื้อให้แต่ผู้เดียวลาย มาเรียกมันก็หยาดกันล่ะค่ะ
Mais tu en donnes euh, eh, des bonbons, tu donnes
เบิดแล้ว
des bonbons, t'en donneras à พริกไทย, d'accord?
ลูกอมเลยแบ่งกันเด้ อ
Il y a, oh, il y a quoi ensuite?
หมดแล้ว หมดแล้วว่ามีอย่างอีกแล้วจ้าแบ่งกันเด้อลูกอมนะเด้อ
Non. Bon,
ฮะเอื้อยพริกไทยกับแบ่งน้องน้องกับแบ่งเอื้อยโอเค โอเคไหม
Ok, bah.
โอเคไหม เออยังได้จ้าสุดตัว
Tiens.
จ้า ความยากและวุ่นวาย
Et comment on fait maintenant?
ไหน
Comment on fait maintenant?
เอาเอาออกมาให้มาม่าดูหน่อย เอาออกจังใด
Fais-moi, maman. Hop, on tire la tête.
อู้มันอาปาก
Et voilà. À พริกไทย, tu en donnes un?
<laughs> งัดข้อมันขึ้น
Et papa?
Et
เชีย
Papa Bouquine, mais.
Tiens, papa.